โอกาสเติบโตของ SUN Vending ผู้นำธุรกิจตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในไทย หากเราพูดถึงตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะคะ หลายๆคนนั้นอาจจะคิดว่าประเทศที่มีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติมากที่สุด น่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น แต่รู้หรือไม่คะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่มีจำนวนตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติมากที่สุดในโลกนั้นคือสหรัฐอเมริกา และถ้าเรานั้นมาดูตัวเลขที่เป็นจำนวนตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติต่อประชากรของแต่ละประเทศแล้วจะพบว่า สหรัฐอเมริกานั้นมีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติทั้งหมด 7 ล้านเครื่อง ต่อประชากรทั้งหมด 330 ล้านคน หรือคิดเป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ 1 เครื่อง ต่อประชากรอเมริกัน 47 คน ญี่ปุ่นมีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติทั้งหมด 5 ล้านเครื่อง ต่อประชากรทั้งหมด 125 ล้านคน หรือคิดเป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ 1 เครื่อง ต่อประชากรญี่ปุ่น 25 คน ส่วนไทยเราเองนะคะ มีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติโดยประมาณการจากผู้ประกอบการที่มีในประเทศไทย ทั้งหมด 37,400 เครื่อง ต่อประชากรทั้งหมด 66 ล้านคน หรือคิดเป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ 1 เครื่อง ต่อประชากรไทย 1,765 คน จากตัวเลขตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าโอกาสการเติบโตของธุรกิจตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในประเทศไทยนั้นยังมีพื้นที่ในการเติบโตอีกมาก และหนึ่งในผู้นำตลาดนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ ก็คือ SUN Vending หรือบริษัท Sun Vending Technology จำกัดมหาชน ที่ปัจจุบันนั้นประกอบธุรกิจตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติมากกว่า 14,600 ตู้ Sun Vending คือใคร แล้วธุรกิจตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินั้นมีความน่าสนใจอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในปี 2518 ก่อนจะมาเป็น Sun Vending จุดเริ่มต้นธุรกิจนั้นใช้ชื่อว่า Sun Color ประกอบธุรกิจจำหน่ายเครื่องเขียน และตัวแทนจำหน่ายฟิล์มสี อุปกรณ์ล้างฟิล์ม เครื่องเสียง เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งในยุคนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นยุครุ่งเรืองของการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มค่ะ เวลาผ่านไป 47 ปีจนถึงวันนี้ Sun Vending ก็ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาธุรกิจ ท่ามกลางกระแส Digital Disruption ที่เข้ามาทำให้ร้านลับล้างอัดรูปหลายๆร้านเนี่ยนะคะต้องหายไป แต่ว่า Sun Vending เองค่ะ เลือกที่จะปรับตัวจนสามารถยืนอยู่ในตลาด ในฐานะผู้นำแล้วก็ผู้บุกเบิกนำธุรกิจตู้ขายสินค้าอัตโนมัติเข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2543 หลายคนนะคะคงจะเคยได้เห็นตู้ขายสินค้าอัตโนมัติของ Sun Vending กันมาบ้าง ทั้งตามห้างสรรพสินค้า ที่อยู่อาศัยสถานศึกษา อาคารสำนักงาน ปั๊มน้ำมัน รวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆกันมาบ้างนะคะ คำถามก็คือว่าแล้วจุดเด่นสำคัญของตู้ขายสินค้าอัตโนมัติของ Sun Vending นั้นคืออะไรกันบ้าง ข้อแรกค่ะ เปิดขายได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องมีพนักงานขาย ไม่ต้องเฝ้าร้าน ข้อที่ 2 ก็คือมีสินค้าหลากหลายมากถึง 6 กลุ่ม ทั้งเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว อาหารพร้อมทาน อุปกรณ์แกดเจิต รวมกันแล้วกว่า 700 รายการ ข้อ 3 ก็คือมีพนักงานจาก Sun Vending เนี่ยให้บริการเติมสินค้าและดูแลการใช้งานตู้อย่างสม่ำเสมอ และข้อที่ 4 ก็คือเป็นการเพิ่มโอกาสในการขายสินค้า ด้วยช่องทางการชำระเงิน e-payment ถึง 6 ช่องทาง ปัจจุบันนั้นนะคะ Sun Vending มีธุรกิจหลากหลายรูปแบบเพื่อที่จะให้ครอบคลุมความต้องการของลูกค้า ซึ่งก็แบ่งคร่าวๆได้ออกเป็น 4 รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกคือธุรกิจขายสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ รูปแบบที่ 2 คือธุรกิจขายและให้เช่าเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ รูปแบบที่ 3 คือธุรกิจการบริการพื้นที่บนเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเพื่อโฆษณา และรูปแบบที่ 4 คือธุรกิจค้าปลีกผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติผ่านผู้ประกอบการหรือว่าแฟรนไชส์ค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ Sun Vending เองเนี่ยยังมีการให้บริการตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติที่ครอบคลุมหลากหลายความต้องการ ทั้งตู้จำหน่ายเครื่องดื่มแบบ Can and Bottle สำหรับน้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง และน้ำอัดลมต่างๆ ตู้แบบบานกระจก หรือที่เรียกกันว่า glass front สำหรับขนมขบเคี้ยวและเครื่องดื่ม โดยจะสามารถเห็นสินค้าที่จะเลือกซื้อได้ ตู้แบบถ้วยร้อนเย็น หรือว่า Cup Hot and Cold สำหรับเครื่องดื่มผสม อย่างเช่น กาแฟ โกโก้ ชามะนาว ที่เลือกได้ทั้งร้อนและเย็น และรูปแบบสุดท้ายก็คือตู้สำหรับการขายอาหารกึ่งสำเร็จรูป ตู้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยที่มีระบบเติมน้ำร้อนโดยสามารถเติมได้ทันที จะเห็นได้นะคะว่าตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของ Sun Vending นั้นสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคนี้ได้เป็นอย่างดี เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์ที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ และตอบโจทย์พฤติกรรมของคนในยุคนี้นะคะที่ใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบ ที่สำคัญนั้นนะคะยังสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ทุกพื้นที่ เนื่องด้วยตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินั้นนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายหน้าร้านได้อย่างสะดวกค่ะ แล้วก็ใช้พื้นที่ติดตั้งแค่เพียง 1-2 ตารางเมตรเท่านั้น ประเด็นต่อมาที่อยากเล่าให้ฟังก็คือ หลายคนตั้งคำถามนะคะว่าแล้วตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินั้นได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 กันบ้างไหม จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่นั้นมีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป โดยนิยมใช้บริการจุดที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง หรือที่เรียกกันว่า self service มากขึ้น เพื่อลดการสัมผัส หรือว่าใกล้ชิดกับคนให้น้อยที่สุด นี่จึงเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญค่ะ ที่ทำให้ Sun Vending ธุรกิจการขายสินค้าผ่านตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ เติบโตได้ดีท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมา นอกจากนั้นความสะดวกในการจ่ายเงินก็เป็นอีกจุดดึงดูดนะคะ ที่ทำให้ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินั้นน่าสนใจมากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันนะคะลูกค้านั้นก็นิยมการชำระเงินในรูปแบบ e-payment กันมากขึ้น ซึ่งตู้ของ Sun Vending เองเนี่ยก็รองรับการชำระเงินที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์ Shopee Pay True Money Wallet Line Pay Alipay และ WeChat Pay และในอนาคตเองนะคะ Sun Vending ก็มีแผนที่จะอัปเกรดตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของตัวเองเนี่ยให้สามารถรองรับการชำระเงินแบบ cashless ได้มากขึ้นในอนาคตอีกด้วย และจากวิกฤตโควิด -19 พฤติกรรมผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อเข้าใจถึงพฤติกรรมของลูกค้าและใกล้ชิดกับลูกค้าให้ได้มากที่สุด Loyalty Platform จึงเริ่มเข้ามามีความสำคัญกับหลากหลายธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีก ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร Sun Vending เองนะคะก็ไม่อยากพลาดโอกาสในการทำธุรกิจค้าปลีกในยุคดิจิทัล ผ่านตู้จัดจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ก็เลยมีการจัดทำระบบสมาชิกแบบสะสมแต้ม บนแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Sunbee ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ลูกค้าที่เป็นสายกดตู้อัตโนมัติค่ะ ให้สามารถสนุกกับการสะสมแต้มได้ อารมณ์ประมาณว่ายิ่งกดยิ่งได้ลด เพื่อให้ลูกค้านึกถึงตู้ Sun Vending ในการซื้อสินค้าอยู่เสมอ เข้าถึงได้ง่าย ตอบโจทย์ทุกที่บริการ 24 ชั่วโมง สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ โดยในเฟสแรกที่จะเริ่มในเดือนกรกฎาคมนี้ ลูกค้านั้นสามารถเริ่มใช้ได้ที่ตู้ Smart ของ Sun Vending ทุกตู้ หลังจากทำการซื้อสินค้าที่ตู้เรียบร้อย เพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือบนหน้าจอ เพื่อสะสมแต้ม ก็จะได้รับแต้มเก็บไว้ทันที และที่น่าสนใจก็คือแต้มซันนี้นะคะ สามารถใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าในตู้ หรือแลกสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายได้บนแอปพลิเคชัน หลังดาวน์โหลดและลงทะเบียน เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้สมาชิกด้วยระบบสะสมแต้ม ยิ่งสะสมมากก็จะได้เลื่อนระดับเลเวล เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมายค่ะ ปัจจุบันนั้นนะคะ Sun Vending มีศูนย์กระจายสินค้า 12 แห่ง ครอบคลุมกว่า 30 จังหวัดในประเทศไทย แล้วก็ยังตั้งเป้าด้วยนะคะ ในการติดตั้งตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติให้ครบ 20,000 ตู้ภายในปี 2566 อีกทั้งยังมีแผนในการขยายศูนย์กระจายสินค้าอีก 2 แห่งนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ หลังจากนี้คงต้องติดตามกันต่อนะคะว่า Sun Vending เองในฐานะที่เป็นผู้นำตลาดตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในประเทศไทยมากว่า 20 ปี จะเข้ามาผลักดันให้ตลาดนี้เติบโตไปได้อีกมากแค่ไหน เราในฐานะผู้บริโภคก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะว่า แทนที่เราจะเดินเข้าร้านสะดวกซื้อเช้าเย็น หลังจากนี้อาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นการเดินหาตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติทุกเช้าเย็นก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ